ก่อนมาพบแพทย์วิถีธรรมนะคะ ตัวเองนี้จะเจ็บป่วยบ่อยมากนะคะ ที่สำคัญคือเป็นภูมิแพ้ จะมีผื่นขึ้นตามใบหน้าคันมาก แล้วต้องไปพบแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ได้ยามาทามาทาน อาการก็เพียงแค่ทุเลา เป็นหายเป็นหายอยู่เรื่อยๆ ไม่หายขาดนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังปวดตึงแข็งตามตัวต้องไปพบหมอนวดทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละสองวัน ทำให้เสียเงินเสียเวลานะคะ จึง เมื่อมาพบแพทย์วิถีธรรมแล้วนะคะ ได้ฟังธรรมะของอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ทำให้เชื่อชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งว่า อ๋อ เมื่อก่อนนี้เรายังไม่พบแพทย์วิถีธรรม เราทานเนื้อสัตว์ มิน่าล่ะ เราถึงเจ็บป่วยบ่อยๆ เป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้อยู่ร่ำไปนะคะ ทีนี้พอมาพบแพทย์วิถีธรรม เรากินจืดกินพืชแล้วเราสบายนะคะ แต่ยังไงก็ตาม ในเมื่อเราทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ทำให้วิบากไล่ล่า นั่นก็คือเป็นตุ่มคันทั้งตัวยกเว้นใบหน้ามือและเท้า มีหนองเยิ้มเหม็นสาบเหมือนหมาขี้เรื้อนเลยค่ะ ก็ดูแลตัวเองและปรึกษาอาจารย์ อาจารย์บอกว่าเป็นภาวะร้อนเกินให้กินอาหารฤทธิ์เย็นเราก็กิน และสามารถปรับสมดุลได้ อาการนั้นหายไปค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ วิบากร้ายไล่ล่าเนื่องจากว่าดิฉันยังโง่ โง่มากๆนะคะ คือทานอาหารฤทธิ์เย็นตลอดทำให้เย็นเกิน มีตุ่มคันขึ้น มีน้ำหนองเยิ้มเหม็นสาบอีกนะคะ ก็มาปรึกษาอาจารย์อีก อาจารย์ก็บอกว่าก็ทานร้อนบ้างสิ ดิฉันก็ทานอาหารฤทธิ์ร้อนเพิ่มขึ้น ร่างกายสมดุลนะคะ อาการน้ำหนองเยิ้มที่เป็นทั้งตัวที่เหม็นสาบหายไปค่ะ นี่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าทุกคนทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ วิบากร้ายไล่ล่าตลอด ดิฉันจึงสร้างกุศลช่วยเหลือผู้คนและลดกิเลสนะคะ กินพืชจืดสบายนี่คือคติประจำตัวของดิฉัน หลังจากที่เราเลิกเนื้อสัตว์ครอบครัวอบอุ่น พูดก็ฟังกันรู้เรื่อง ไม่ขัดคอกันเหมือนเมื่อก่อน เศรษฐกิจในครอบครัวก็ดีขึ้น แล้วเราไม่เจ็บไม่ป่วย ลดภาระของรัฐบาล ลดภาระของหมอ ลดภาระของพยาบาล กินพืชจืดสบาย แล้วจะสามารถฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้นะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สาธุค่ะ